สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอนัดชนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ Under the Rose กันอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ วันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ห้านะคะสำหรับ Under the Rose นะ วันนี้นะจะเป็นพลังงานของใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ๋อ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตอธิบายสำหรับ Under the Rose นะ ไพ่สำรับนี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่แม่หมอใช้ดูดวงความรักโดยเฉพาะนะคะ เพราะไพ่เขาก็จะเป็น Under the Rose เนาะ ก็จะเด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความรักนะ ส่งข้อความดีๆ พลังบวกให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะ แสดงว่าไม่บังเอิญนะคะ ไพ่ดอกกุหลาบอาจจะอยากจะส่งสารส่งข้อความถึงคุณนะคะ ก็เลยทำให้คุณได้มาเจอคลิปนี้นะสำหรับซีรีส์ Under the Rose นะคะ แม่หมอก็ทำมา สี่ ซีรีส์แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็สามารถไปติดตามคลิปก่อนหน้าได้นะคะ มีถึง สี่ อี พี แล้ว แล้วก็วันนี้จะเป็น อี พี ห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ไพ่ดอกกุหลาบอยากจะบอกอะไรถึงใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะว่าเป็นพลังงานของใครกันบ้างนะ เป็น Random นะคะ ทุกคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ทุกคนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงไม่ดราม่านะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ไพ่ดอกกุหลาบอยากจะบอกอะไร วันนี้มีพลังงานของคนโสดค่ะ The Stroke นะคะ คนโสดหรือไม่ก็คนที่กำลังคิดอยากจะเป็นโสดนั่นเองนะคะ <laughs> ประมาณยังไงก็ประมาณว่าอาจจะมีคนที่อยู่ในสถานะคนคุย แล้วอาจจะอยากถอยออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะอ่ะใบต่อไปค่ะ The House ในที่นี้มีพลังงานของคนที่มีคู่แล้ว คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นคลิปของคุณด้วยนะอืม หรือคนที่แบบแต่งงานแล้ว แล้วก็แบบ เอ่อ อาจจะ กำลังคิดที่จะ หย่ากับสามีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรือคนที่มีแฟนแล้วกำลังคิดว่าจะเลิกกับแฟนดีไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อ๋อ โห พลังงานแรงมากแม่หมอ สัมผัสได้ถึง เอ่อ มีคนร้องไห้ นะคะ The House มีคนร้องไห้แล้วก็อึดอัดใจอยากได้คำตอบ อืม ต่อมามีไพ่ของ The Child เป็นคนโสดอีกแล้วนะคะ พลังงานคนโสด พลังงานของคนที่อยากโสด อ่า พลังงานคนที่ อยากโสด อืม The Tree จริงค่ะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่อยากโสดนะ หรือบางคนอาจจะมี มีลูกแล้ว มีลูกแล้ว แล้วก็กำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะ จะโสดดีไหม หรือว่าจะอยู่เพื่อลูกอะไรแบบนี้นะคะ เออ สรุปเป็นพลังงานของคนที่อยากโสดนะ <laughs> ใบสุดท้าย The Cross จริงด้วยค่ะ The Cross มันคือ การ ก้าวข้ามผ่าน something อะ เรื่อง some something เรื่องสักอย่างหนึ่งที่กำลังคิดทบทวนอยู่ นะคะ ไพ่กุหลาบก็อยากจะมา ส่งพลังนะคะ ส่งข้อความให้เนาะ ก็ คลิปนี้นะก็น่าจะเป็นของคนที่ กำลังคิดทบทวนว่าจะเป็นโสดดีหรือเปล่า หรือจะอยู่ต่อเพื่อครอบครัวนะคะ จะเป็นพลังงานของคนที่เคยแต่งงานแล้ว มีครอบครัว มีลูกแล้วอะไรอย่างงี้นะ กำลังคิดทบทวนว่าอยากจะไปต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะคะ แม่หมอไม่ได้ใช้ไมค์นะ ยังไม่ได้สั่งไมค์มาเลย ขออภัยด้วยค่ะ เสียงหมาเห่า แล้วก็เสียงรถ ถ้า ถ้าพลังงานของใครตรงนะคะ ก็ดูต่อได้เลย แต่ถ้าใครไม่ตรงก็ ก็ดูต่อเป็น เอ่อ พลังงานบวกๆเนาะ หรือว่าใครที่อยากจะฟังเป็นเรื่องเล่าสนุกๆ ใครอยากจะฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเป็นนิทานก็ได้นะคะ ยินดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ดอกกุหลาบอยากจะบอกอะไรนะคะ สำหรับคนที่ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แม่หมอจะเปิด ห้าใบนะคะ รอให้มาหยุดเฮาก่อน มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไร The Rider ยังไม่ชัด เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดให้ห้าใบเลยละกัน แล้วค่อยอ่านทีเดียวนะคะ The Sheep เป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลกันนะคะ The Journal อาจจะเป็นรักทางไกล ที่ห่างกันไปแล้ว The Stroke ขึ้นมาอีกรอบ The Child มาอีกรอบใบเดิม โอเค แม่หมอเข้าใจแล้ว วันนี้นะไพ่ดอกกุหลาบจะให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ ที่อาจจะแบบว่าคุยกันผ่านทางออนไลน์ หรือไม่ก็เคยคุยกันแล้ว แล้วห่างกันไปนะคะ ทีนี้มันก็มีความ มีความรู้สึกว่าแบบกำลังคิดทบทวนว่าจะเอายังไงต่อ จะไปต่อกับคนนี้ หรือว่าจะยอมถอยออกมานะคะ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ไปเจอคนใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมีปัญหากันเนาะ อย่างที่แม่หมอบอกตอนแรกก็คืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ และอาจจะมีปัญหากันนะคะ ก็กำลังคิดทบทวน แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ ในใจก็อยากจะได้พบเจอชายในฝันหรือหญิงในฝันที่ตัวเองใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็เลยกำลังคิดทบทวนว่า แล้วคนนี้เนี่ยจะสามารถพัฒนาไปต่อได้ไหม หรือว่าจะหยุดนะคะ ซึ่งในเรื่องของระยะทางก็มีส่วนนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะ อืม แล้วก็บางคนอาจจะมีลูกแล้วก็เลยอาจจะต้องคิดทบทวนอย่างหนักเลยว่าจะเอายังไงต่อเนาะ เพราะว่าถ้าคนที่มีลูกแล้วใช่ไหม ก็จะต้องคิดอนาคตของลูกเนาะว่าจะยังไง แต่ว่าในใจก็มีความรู้สึกว่าน่าจะไปเจอใครที่ดีกว่าได้แน่นอนนั่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของ The Journal กับ The Stroke นะ คือหญิงสาวที่แบบว่า เอ่อ คิดมาดีแล้วอะ ทบทวนมาดีแล้วว่า ว่าถ้าเราหยุด กับคนนี้แล้วไปต่อเนี่ย ยังไงเราก็ ก็อยู่ได้ อะไรประมาณนี้ เราอาจจะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเราก็ ก็คิดว่าเราก็โอเค เราก็ทำได้ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็มีศักยศักยภาพพอที่จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ที่แบบรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีกว่า อะไรอย่างนี้นะ แต่ถึง ถึงแม้ว่าจะไม่เจอ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เออ ฉันอยู่ได้ อะไรเงี้ย ไม่ง้อ อะไรประมาณนี้นะคะ นะ โอ้โห อารมณ์ประมาณแบบ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ฉันอยาก อยากจบ แล้วก็ฉันอยากจะมีอิสระ ฉันอยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุข โดยที่แบบตัดเรื่อง เรื่องไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็คิดว่า เออ ฉันอยู่ได้ อยู่กับลูกสองคนได้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ ง้อพ่อของเด็กอะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ฉันก็คิดว่าฉันนะก็สวยนะ ฉันก็สามารถที่จะแบบไปมีคนอื่นที่ดีกว่า กว่าเดิมได้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ดราม่านะคะ <laughs> ทำไมคลิปนี้ดราม่า โอ้ my god โอเค แล้วก็ต่อไป ไพ่ดอกกุหลาบอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกห้าใบนะคะ ว่าไพ่กุหลาบจะแนะนำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแม่หมอสับอีกรอบนึง มันมีคลิปไหนไม่รู้อะที่แม่หมอสับแล้วจับได้ใบเดิมสามใบอะแบบงงมาก เดี๋ยววันนี้จะสับแบบรัวๆ ไพ่กุหลาบก็แบบ อืม ต้องยอมเขานะคะ คือแม่หมอดูทีไรก็แบบขนลุกทุกทีแบบตรงเกินอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แล้วแต่นะ เป็น เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ แต่สำหรับแม่หมอก็คือไพ่ทุกสำรับจะค่อนข้างที่จะแม่นยำนะ เปิดทีร้องไห้อะแบบ my god แล้วมาดูกันว่าไพ่กุหลาบอยากจะบอกอะไรนะคะ The Crossroad อืม The Cross จำได้ป่ะที่ขึ้นตอนแรก แต่ว่าอันเนี้ยเป็น The Crossroad เนี่ย The Crossroad นะคะ มีทางแยกนะคะ สองทางซ้ายหรือขวา แล้วก็มี The Lady The Lady คือผู้หญิงที่ ที่ยังไม่พร้อมในเรื่องบางอย่าง ตัดสินใจอยู่ The Child ขึ้นมาอีกแล้วใบเดิม อาจจะมีลูกจริงๆ The Clock Tower นะคะ ถึงเวลาแหละ ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ ใบสุดท้าย The Child อีกแล้วค่ะคุณคะ The Child ขึ้นถึงสองใบ นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน ยุงกัด จากไพ่ห้าใบนะคะที่ขึ้นนะ เป็นคำแนะนำจากไพ่ดอกกุหลาบนะคะ อุ้ย แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Lady นะคะ ดีมากเลย ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ The Lady อุ้ย ดีใจ ก็แม่หมอขอทำนายอย่างนี้ละกันนะคะ ในส่วนของสามใบ The Crossroad The Lady แล้วก็ The Clock Tower นะคะ เป็นไพ่ที่แนะนำว่านะคะ ถึงเวลาแล้ว The Tower นะคะ The Clock Tower ก็คือถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้ตัดสินใจ คุณจะต้องไม่ใช่จะได้ จะต้องตัดสินใจ เอ่อ เลือกให้ดีว่าคุณจะไปซ้ายหรือจะไปขวา ก็คือประมาณว่าจะอยู่ต่อ หรือว่าจะเดินไปข้างหน้านะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้นะคะ จาก เอ่อ ไพ่สามใบนี้ก็คือไพ่อยากแนะนำให้คุณตัดสินใจนะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดว่า เพราะว่าเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็มี The Child ขึ้นมาสองใบนะคะ The Child ใบแรกนะ แม่หมอมองว่าเป็น เป็น เอ่อ ลูกนะคะ เป็นลูก เป็นเด็กนะ อาจจะเป็นลูกของคุณนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ The Child อีกหนึ่งใบนะคะ มันเป็นเรื่องของความอิสระนะคะ ความอิสระ ความอยากเป็นโสดนะ ที่แม่หมอบอกเนาะ อาจจะมีบางคนอยากเป็นโสด อยากเป็นอิสระนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องตัดสินใจว่า ว่าคุณอยากจะเป็นโสด อ่า หรือว่าคุณอยากจะทำเพื่อลูกนะคะ ก็คือถ้าคุณน่ะทำเพื่อลูกก็คือหมายความว่าคุณก็จะยังจะต้องคบกับพ่อของลูกต่อใช่ไหม อาจจะแบบทำเพื่อลูกอยู่เพื่อลูกอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณน่ะอยากได้อิสระ อิสรภาพนั่นก็คือคุณก็ต้องเป็นโสดใช่ไหม มีสองทางเลือกคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะโสดหรืออยากจะอยู่เพื่อลูกนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น The Lady The Lady อันเนี้ยคือดีนะคะ เนี่ยเพราะว่าคุณได้ The Lady ถึงสองใบเห็นไหมคะ แม่หมออัดกล้องหน้านะคะ ขอโทษทีมันมันกลับหัวกลับด้าน เนี่ย The Lady อันแรกจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ แต่ The Lady ใต้สำรับนะคะ บ่งบอกว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ สิ่งที่ดีๆจะรอคุณอยู่นะ คนที่คู่ควร คนที่เหมาะสม สิ่งดีๆจะรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ขอให้คุณศรัทธาในความรักแล้วก็ศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปนะคะ ก็มีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า มีคนที่คู่ควรรออยู่ข้างหน้า มีความรักที่ดีๆ ที่ที่แบบคุณสมควรจะได้รับรออยู่ข้างหน้านะคะ โอเค แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขออนุญาตเปิดไพ่นางฟ้านะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในสถานการณ์นี้เนาะว่านางฟ้าอยากจะให้กำลังใจอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเปิดสามใบนะคะ ไปดูกัน Lost and Found ค่ะใบแรกนะคะ Lost and Found เนี่ย What was unlost to about to be found thanks to the lost and found fairy. Sometimes she can help us find things you never even realized were lost. Lost and found นะคะ ก็หมายถึงว่า เรื่องราวที่เราเก็บไว้ในใจนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ที่จะเปิดเผย ว่าแบบน่าจะเป็นความรู้สึกเนาะที่ที่เหมือนที่แม่หมอบอกว่าอึดอัดใจอะไรเงี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดเผยมันออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีการที่เราอ่ะเปิดเผยความในใจอ่ะมันอาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นก็ได้นะคะ อืมไพ่ก็บอกประมาณนี้นะ ขอให้ศรัทธาในตัวเอง ใบต่อไป Hope อุ้ยสวยมาก ทุกคนเห็นไหม แม่หมอบอกแล้วว่า ขอให้คุณศรัทธาในตัวเองนะคะ ขอให้คุณมีความหวังนะ ไพ่ใบนี้ก็คือ Hope เห็นไหมคะ มีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าเหมือนไพ่ The Lady เลย เมื่อกี้ อือหือ Hope is always there even if we can't see it. Optimistic expectation can help change a negative situation into a positive one อืมไพ่อยากจะบอกว่านางฟ้าอยากจะบอกว่า ขอให้คุณมีความหวังนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรอยู่ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้ แล้วให้จินตนาการว่าจะมีสิ่งที่ดีๆ รออยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะโหยไพ่สวยมาก มาดูใบสุดท้ายค่ะ Inspiration เห็นไหม นางฟ้าก็ยังให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ Inspiration be prepared you will soon receive a visit from the fairy of inspiration come dusk or dawn she can call at any time อืม นางฟ้าอยากจะบอกว่านางฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ คุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างจากนางฟ้านะคะ จะทำให้คุณนะ เข้าใจสถานการณ์นี้ แล้วก็มีไอเดียอะไรต่างๆ ที่ ที่จะทำให้แบบว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณมันดีขึ้นได้นะคะ นางฟ้าอยากแนะนำว่าให้คุณ ทำใจให้สบายนะคะ ผ่อนคลายและมีความสุขนะ แล้วอยู่ดีแบบมันก็จะมี เอ่อ ความคิดปิ๊งแวบเข้ามา ทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อ ตัดสินใจยังไงต่อนะคะ ก็อุ๊ยดีมากนะ แต่ตอนแรกแม่หมอรู้สึกว่าแบบ เป็นพลังงานของความอึดอัดใจมากเลย ที่แม่หมอเปิดตอนแรกนะ ที่อ่านไปก็จะร้องไห้นะเนี่ย ที่ ที่แบบ <laughs> ว่ามันเป็นเหมือน เหมือนความรู้สึกแบบกดดันอึดอัดนะคะ แล้วทีนี้พอเราเปิดไพ่เราก็สัมผัสได้ถึงพลังงานประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่นางฟ้าบอกนะ ให้คุณศรัทธาในความรัก ศรัทธาในตัวเองนะคะ แล้วก็ เชื่อมั่นเสมอนะ โฮปนะ มีความหวังว่าสิ่งดีๆจะรออยู่ข้างหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะ เกือบ ยี่สิบ นาทีเลยอะ ก็ วันนี้นะคะ นางฟ้าก็ มาให้กำลังใจแล้วก็กุหลาบก็มาให้ สารกับทุกคนนะคะ ที่เจอคลิปนี้นะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ แม่หมอนัชชนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะ ใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็แม่หมอก็มีวัตถุมงคลนะคะ เสริมดวงนะคะ เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อแม่หมอมาได้ตามลิงก์ที่ลงไว้ได้เลยนะคะ แม่หมอนัชชนก็ขอเป็นพลังให้ทุกคนนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องกังวลกับอนาคตนะ แค่มีศรัทธานะคะ ศรัทธาในความรัก ศรัทธาในตัวเองนะคะ ชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยศรัทธานะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย